มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมตัว
มาแล้ว
โอ้
โอ้
เขาไม่ให้เราเข้าใกล้
เฮ้ยมาดูสิ
สัตว์มีพิษเนี่ย
สัตว์มีพิษ
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
พี่แสงวันเนี่ยเราจะมาทำอะไรกันคะ
ถือกล้วยมาแบบนี้ ก็เอามาป้อนลิงอะดิ
เฮ้ยเอามาฉาบกิน เฮ้ย
มันยังไม่สุกเลยเนี่ยจะกินได้ไง
อ๋อก็วันเนี้ยพี่แสงชวนกุ๊กกุ๊กมาจะพามาให้อาหารน้องวัวใช่ไหม
ตัวใหญ่ขนาดนั้นเราไม่เรียกน้องแล้วมั้ง
นู่น เฮ้ย อะไร เดี๋ยวนะ1 2 3แต่ทำไมตัวลูกเขาเหมือนไม่สบายเลยอะ
เฮ้ยจริงด้วย ทุกทีอ่ะจะโดดวิ่งอย่างกับม้าเลย
ใช่ถ้าเราถืออาหารแบบเนี้ยปกติอ่ะมันจะเดินมาหาเลยนะ
โอ้แล้วทำไมวันนี้ดู เฮ้ย เขาเหมือน ทำท่าเศร้าๆยังไงก็ไม่รู้อะ
ไปดูใกล้ๆไหม
เฮ้ย โอเคค่ะ
เฮ้ย ค่อยๆไปนะเดี๋ยวเขาหนี
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมตัวโอ้
มาแล้ว
โอ้เขาโอ้ย
โอ้เขาโอ้ยโอ้ยโอ้
เขาจะขวิดไหมเนี่ย
อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอะทุกคน น้ำหนักน่าจะแบบหลายร้อยโลได้อะ
แล้วเราเอากล้วยมาแค่2หวีอ่ะมันจะพอกินไหมเนี่ย
เฮ้ยลืมไปเรามีกล้วย1หวีแล้วก็เอาอยู่ไหนคะ
แอบไว้เดี๋ยวมันเห็นแล้วมันจะกระโดดใส่
เฮ้ยแต่เรามีกล้วยแค่2หวีแต่น้องมีตั้ง3ตัวแล้วจะพอไหมคะ
จะแบ่งยังไงเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวก็
ลองให้ตัวนี้ก่อนละกัน
กุ๊กแน่ใจนะ
ลิ้นเขาอะ
ไม่ได้เอาไป
ปอกเปลือกให้เขาด้วยสิ
อ่ะพี่แสงถือ
น้ำลายเขาเต็มเอาอันใหม่ไหม
กินไม่ได้
เขามีฟันไหมเนี่ยโอ
โอ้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 
้ เอ้า
โอ้ โอ้ double shot กินทีเดียว1 หวีไปเลย
แต่ น้องวัวควรแปรงฟันบ้างนะ
ปากเหม็นมากๆพี่แสงระวังนะคะ
จับนะ
โอ้ย โอ้ทุกคนเขาวัว
จับครั้งแรกเลยเนี่ย
เหมือน ก้อนหินเลยอะ
แข็งมาก
อุ้ยอุ้ยมาแล้ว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 อ่ะตัวเล็ก ตัวเล็กอ่ะ เฮ้ยตัวเล็กก็ดูซึมอะค่ะ
ตัวเล็กทำไมไม่กินอ่ะ
เอ้ย
อันนี้ต้องให้กินอันนี้หน่อย
หรือว่าต้องเอาตัวอันเล็กให้ตัวเล็กค่ะ โอ้พี่แสงดึง อ่ะ
กินเนาะ
กินไหม อุ้ย
เอ้า ไม่กินอ่ะ
อุ้ยเหมือนเขาไม่สบายเลย
มันอิ่มละ
โหน่าสงสารมาก
ว่าน้องจะพักผ่อน
ไม่เป็นไรนะ
ตัวแม่
แต่กูว่าตัวเนี่ยเขาเหมือนไม่สบายเลยค่ะ
ทำไมแมงวันตอมเยอะแบบนี้
เฮ้ย แมงวันตอมอะไรตรงขานั่นน่ะ
เฮ้ย
น่ะเอาหางปัดด้วยอ่ะ
เขาไม่ให้ไปใกล้เลยอ่ะ
เฮ้ยดูหน้าดิ
แต่ว่าที่น้ำตาไหลแบบนี้อีก แสดงว่าเขาต้องเจ็บ
โอ้โห เฮ้ยทำยังไงดีทำยังไงดี โอ้ โอ้โอ้โอเค
หางปะ
เอ้าคุณลงมาแล้วอ่ะเขาจะเก็บแล้วอะค่ะ อ๋อก็นั่นแหละตุ่นมันมัดยังไงอ๋อมดลูกนะ ไปช่วยแม่ตัวเองก่อน แต่ว่าเนี่ยตัวใหญ่กับตัวเล็กดูซึมมากเลยเนาะ มันงง
ใหญ่พี่ใหญ่นู่นเหรอ
อ๋อ ใช่ พี่แสง กุ๊กกุ๊กอ่ะอุตส่าห์บอกเขาแล้วนะว่าวัวเจ็บขาเลือดออกที่ขา
ก็นั่นน่ะดิเราก็รีบบอกแต่ทำไมลุงเขารีบเก็บวัวเหมือนรู้อยู่แล้วหรือว่าไม่สนใจน้องวัวเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิตัวเล็กก็ดูซึมตัวใหญ่ก็น้ำตาไหลอ่ะ
นั่นดิ
แต่ดีนะตัวใหญ่ยังกินข้าวได้อ่ะ
แต่พี่ว่าเลือดออกแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ
กูว่ามันต้องโดน สัตว์มีพิษ
สัตว์มีพิษ อ๋อจริงด้วย
ครั้งที่แล้วอ่ะเราเคยเจอสัตว์มีพิษบ่อยๆยิ่งอันตรายหน้าฝนแบบนี้ทุกคน
แล้วลุงเขาก็ดูดิถนนก็แฉะแล้วก็แฉะไปหมดอ่ะ
อ๋อแล้วก็รีบเก็บวัวไม่อยากให้เราดูอ่ะอุตส่าห์จะช่วยรักษาซะหน่อย
ลุงมีพิรุธมากเลย นี่เรามาหาสาเหตุเองไหม
อ๋อ
มาจากไหนอะ
ใช่ ไป สาเหตุแล้ว ไหนนะ
เฮ้ยระวัง เฮ้ย
เจอแล้วเหรอเจอแล้วเหรอเจอสัตว์มีพิษแล้วเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขี้วัวเต็มเต็มเลยเนี่ยเกือบเหยียบสิ
อีก็ว่าทำไมเหม็นๆอ่ะ
ถ้าเหยียบนี่เดินกลับบ้านเลยนะขึ้นรถ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะคะมันไม่ใช่มีแค่ขี้วัวค่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย อุจมูกไว้เหม็น เฮ้ย
เป็นมังป่องเหรอ
เฮ้ย นี่มัน
เฮ้ย นั่น
คราบแมงป่อง
ใช่
ค่ะแมงบอก
เพราะว่าสัตว์พวกเนี้ยมันจะลอกคราบค่ะก่อนที่มันจะขยายตัวให้ใหญ่ขึ้น
เฮ้ย แสดงว่า เขาเอาน้องวัวมาเดินเล่นถึงตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
ก็เลยต้องมาเจอกับแมงป่อง
เฮ้ย
แสดงว่าวัว ขี้แล้วตกใส่แมงป่องแน่เลยแมงป่องมาเลย ต่อยขาเอาอะ
เฮ้ยนั่นนะสิแล้วน้องวัวก็โดนกัดขาจนเลือดออกแล้วน้ำตาก็ไหลยาวแบบเนี้ย
งั้น เราก็ต้องหาสิว่าแมงป่องอ่ะมันไปไหนไม่งั้นอ่ะถ้าน้องวัวมาเดินเล่นอีกมันก็ต้องมากัดอีกอะสิ
เฮ้ย แต่ตอนเนี้ย ลุงเขากำลังเฝ้าวัวอยู่ค่ะเขาว่าไม่ให้เราเข้าใกล้
เฮ้ย
มาดูสิ เนี่ย
ทั้งแข็งทั้งแห้ง
เฮ้ย
ตอนนี้ตัวเท่านี้ มันออกไปแล้วมันก็ต้องตัวใหญ่กว่านี้
ใช่
แล้วถ้ามันลอกคราบอีกรอบมันก็จะตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เฮ้ยนี่เป็นเรื่องจริงเลยนะคะที่เจอคราบแมงป่องที่ทำร้ายวัว
เฮ้ย หรือว่าเราจะแอบไปใส่ยาให้น้องวัวดี
นั่นน่ะสิ
A few moments later.
พี่แสง เราต้องแอบค่ะ
ต้องแอบแล้ว แต่ โอ๊ยพี่ไม่มีต้นไม้ให้บังเลยอะ
นี่ทุกคน ตอนเนี่ยเราเข้าใกล้น้องวัวไม่ได้เลยนะคะเพราะลุงเขาอะเฝ้าอยู่ในคอกวัว
แล้วทำไมเขาต้องจูดอะไรด้วยอะหรือว่าทำพิธี
ทำพิธี หรือว่าเขาจะทำวัวย่าง
วัวย่างเฮ้ย
เขาเตรียมเชือด
จะเชือดวัวเหรอ
ใช่เตรียมกินแล้วไง
เฮ้ย
พี่อยากกินด้วยอ่ะ
ไม่ได้ เราต้องช่วยน้องวัวสิ ทำยังไงดีล่ะทุกคน ทุกคนว่าพี่กับกูควรช่วยน้องวัวหรือทำยังไงดีช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ งั้น
จะเข้าไปตอนนี้
มันเข้าไม่ได้
เราอาจจะกลายเป็นคนโดนย่างเองก็ได้นะ
เฮ้ยคนกินเนื้อวัวน่าสงสาร โอเคนะพี่แสงงั้นเรา กลับไปตั้งหลักก่อนโอเค งั้นขอให้วันเนี้ยน้องอะไม่โดนสัตว์มีพิษด้วยเถอะ